สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีกันรอบดึกนะฮะ นี่ก็น่าจะเป็นประมาณ4 ทุ่ม 4 ทุ่มได้แล้วเพื่อนๆ ก็มาแล้วนะฮะ ฟ้าแลบแป๊บๆๆมาแล้ว ลูกค้ากำลังเข้าร้านเลย ไม่น่ารอดอ่ะอันน่าจะตกอีกเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะฮะ อันนี้เป็นข้างหลังโลตัสนะครับเพื่อนๆ อุ้ยฟ้าแลบใหญ่เลย สีภรรยาก็ กำลังง่วนในการเก็บร้านนะครับ เดี๋ยวถ่ายทางฟ้าดูอีกครั้งนึงอู้แลบ
ปิดร้านเรียบร้อยแล้ว ฝนไม่มาดีใจจังไม่เปียกวันนี้
เก็บร้านแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้ ครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องดีกว่าเนาะกำลังจะกลับห้องแล้วปิดร้านแล้วเรียบร้อยครับ ไปกลับห้องกันดีกว่า ครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาถึงหอพักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้นึกว่าฝนจะตก เห็นฟ้าแลบฟ้าร้องมา รีบเก็บร้านเลยเพื่อนๆสุดท้ายก็ คุณหลอกดาว คุณไม่ตก แต่โอเค ไปขึ้นห้องกันดีกว่า ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ บนหอพักผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าห้องกันดีกว่าเนาะเรา